สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวรูบิกสี่คูณสี่กับห้าคูณห้านะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าครับเราจะเริ่มจากสี่คูณสี่กันก่อนเลยนะครับอ่ะนี่นะครับ แกะออกมาเลยนะ แกะยากคู่มือ อ่ะโอเคนะครับนี่ตัวรูปสวยมากครับผม นี่ครับสีสวยมาก เดี๋ยวทำเรียงสีให้นะครับ นี่นะครับสีออกมาสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวแก้กลับมาก่อน นะครับ สีคือแบบสวยมากครับ ลื่นลื่นก็ลื่นมากมาก ลื่นมากครับผม อ่ะก็ อ่ะ ลื่นจริงครับผม อันนี้เป็นรุ่นโมยูครับผม ราคาก็เก้าสิบบาทครับผมถูกมาก อ่ะโอเคนะครับรุ่นนี้ผ่านไปอ่ะต่อไปนะครับห้าคูณห้านะ ตอนนี้เล่นสี่คูณสี่กับห้าคูณห้าเป็น นี่นะครับห้าคูณห้า นี่ครับหน้าตาคือสวยครับผม
แป๊บนึงนะลูกนะ
คือบิดก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวจะมาจริงบ้านเลยดีกว่าครับ คือมันอันนี้มากเลยครับเดี๋ยวดูตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูเฉดสีบ้างดีกว่าครับ โอ้โห
แป๊บนึงนะคะ
นี่นะครับเฉดสีออกมาสวยมากๆครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงครับแก้กลับมาก่อน เอาบิดไปทางไหน ก็บิดลื่นครับ คือมันดีครับผมมันลื่นดีครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอตัวไปเล่นก่อนนะครับขอบคุณครับแอร์ยังไม่จบนะครับ โอเคนะครับเราจะมาลองมั่วแล้วก็ลองแก้กันดูกันดีกว่าครับส่วนห้าคูณห้าเป็น อี บี สองนะครับ เพราะว่าห้าคูณห้ามันแก้นานมากครับ อ่ะมั่วละ ที่จริงผมเล่นได้นะครับ
มีชีวิตภพภูมิอื่น สมมติคนจากกีฬา dimension มาเห็น
อ่ะโอเคนะครับเสร็จแล้วนะ
เขาก็เห็นว่าเราเล่นเกม มนุษย์บุคคลเห็นหมดอย่างนี้แล้วหมดจด
เอาพร้อมแล้วนะครับสามสอง
ฉะนั้นรินไม่
หนึ่ง อันนี้ไม่จับเวลานะครับ
ว่าจะต้องเป็นผู้เป็นคอยปกป้องคอย นะชนะคนนั้นแล้วดีใจ ได้ดีกว่าญาติพี่น้องคนนั้นแล้วภูมิใจ ไม่ได้ดีเท่าเขาก็น้อยใจไม่มีค่ะ เพราะมันเกมมาลุกปุ๊กปิ๊กมาลิกกิ๊กก็ มันละแมงมัน เรามองไกลขึ้นไปกว่านั้นเยอะคือมองถึง เรากำลังทำงานด้านจิตวิญญาณ
อ่ะสีฟ้า
เรามองเรื่องการทำงานด้านจิตวิญญาณอยู่ เราทำงานจริงของเราอยู่ พวกนี้งานอดิเรก เป็นอุปกรณ์เสริมทักษะ ทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้น ร้อนเห็นหนาวเห็นทุกข์เห็นสุขเห็นได้เห็นเสีย เห็นมาเห็นไป เราก็เลยไม่เสียใจอะไรเยอะมากนะ ก็พอเป็นไปตามกายสังขารมันเป็น หรือจิตมันอ่อนไหวมันเป็น เราก็ต้องเมตตาตัวเองด้วยว่าเออเราเพิ่งมาถึงขั้นนี้ขั้นมนุษย์ มาถึงขั้นมนุษย์นะคะ เมตตาตัวเองมันจะหวั่นไหว มันจะยังโกรธ รินก็โกรธนะคะ โมโหวิ่งขึ้นมา คนที่บ้านเนี่ยปริญญาเอกนะคะ บางทีเราเห็นแบบ
หาคู่สีไม่เจอ
เขาตั้งป้อมกับตัวเองมากเกินไป ตั้งท่ากลัวเสียผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวเสียผลประโยชน์จนกระทั่งแสดงกิริยาอาการน้ำเสียงสีหน้าออกมาเนี่ย
ทุกคนคือ ความรู้สึกที่เราเล่นไปนะครับ
รินรู้สึกว่า
ก็คือลื่นมากๆครับผม
ที่ดินแดนสูง dimension เนี่ยค่ะ
ลื่นมาก
ทุกคนใช้ชีวิตอย่างรักเกียรติแห่งจิตวิญญาณค่ะ
ๆลื่นมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตระหนักรู้และสำนึกรู้คุณ
ไม่เจอคู่สีละ
รินพูดกับเพื่อนๆมาเสมอใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพมหัศจรรย์ ที่รินบอกว่าคุณจดจำไว้ให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
ว่าคุณเป็นใคร
หาคู่สีก่อน อ๋อเจอคู่สี
ที่กำลังดำเนินชีวิตบนโลกมนุษย์
เจอคู่สีเจอคู่สีอื่น
ถ้าคุณรู้สึกได้เข้าใจสิ่งที่รินพูด ต่อให้คุณเป็นพนักงานขัดส้วม ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรเลยพนักงานขัดส้วม แต่สังคมมนุษย์เป็นยังไงคะ เปรียบเทียบ แล้วจัดชั้น คนทั่วๆไปที่ยังไม่ตื่นเนี่ยสลึมสลืออยู่กับโลกเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็จะพูดกับพนักงานขัดส้วมแบบนึง แต่จะพูดกับ เจ้าของที่นั่นอีกแบบ
อ่ะตอนนี้ได้สองอันละ
เนี่ย คน คนที่เป็นอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นอยู่คุณรู้ไว้ คุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามเกียรติ
เก็บสีที่เหลือ
รินพาให้คุณมองมนุษย์เนี่ย เห็นว่าทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนคือพระเจ้า
ไม่มีอะไร
เพราะทุกคนมาจากที่เดียวกัน
เดี๋ยว อ่ะ โอเคได้แล้วนะ
ถ้าคุณไม่เห็นคนเป็นคน ไม่ไม่เห็นคนเป็นจิตวิญญาณอันทรงเกียรติ
อ่ะ
คุณก็ไม่เห็นจิตวิญญาณอันทรงเกียรติอันทรงเกียรติของตัวเอง เวลาเป็นเห็นคนแบบโอ้โหปกป้องตัวเองมากๆ
ผมก็ไม่แล้ว ผมก็ ไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไหร่ครับ ไปสี่คูณสี่
อย่ามาเอาเปรียบฉันนะ อย่ามานั่นนี่กับฉันนะ อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยคือคืออัตตาเผยตัวแต่คุณไม่รู้ คุณมองไม่เห็น
สามสี่แล้ว
ในอาชีพมหัศจรรย์เป็นบอกคุณว่าถ้าคุณริอาจจะใช้คำว่ามนุษย์มงคลกับตัวเอง
อ่าสี่สี่แล้ว อ่า ต่อไป ต่อไป ต่อไป
คุณสำรวจง่ายๆ คุณเห็นคนทุกอาชีพเท่ากันหรือยัง มนุษย์มงคลนี่คำนี้มีลิขสิทธิ์นะ อย่าไปใช้มั่วนะ ฉันคัดมาจากทะเบียนราษฎร์ได้นะ คุณเห็นทุกคนเท่าเทียมกันหรือยัง ในระดับจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพเนี่ยมันชัดมาก ฉะนั้นคนที่เขาเป็นมนุษย์มงคลทำอาชีพมหัศจรรย์นะคะ ต่อให้เขาขัดส้วมต่อให้เขาขับรถเมล์ขับรถบรรทุก
อ่ะ โอเค
ซึ่งมนุษย์ไปดูถูกกันเอง ทั้งๆที่มันไม่ไม่ควรจะถูกดูถูกด้วยซ้ำ แต่ปรินในในมโนสำนึกของปรินนะ ปรินคิดไม่ออกจริงๆว่าแบ่งชั้นกันได้ยังไง เพราะสภาวะจิตเนี่ยสามารถอยู่กับ civilization ได้แต่
พอดีว่ามันเป็นสี่คูณสี่นะครับ ลูกมันค่อน
เห็นทุกคนเนี่ย
ค่อนข้างใหญ่นะ
เป็นจิตศักดิ์สิทธิ์หมดเลย แต่การแสดงออกของเขาบางคนทำไมมันกักขระจังเลยล่ะ
ไม่ค่อยเล่นเก่ง ไม่ค่อยเล่นเก่งฮะ
ทำไมคนนี้มันชั่วจริงเลยล่ะ ทำไมคนนี้มันตอแหลสะเด็ดเลยล่ะ มันเป็นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยังไง ก็จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คือตัว เป็นเปรียบเทียบว่าคือตัว ส่วนนิสัยสันดานที่คนนั้นแสดงออกเนี่ยคือเสื้อผ้า ไม่ใช่ตัวเขาค่ะ แต่เขาเลือกเสื้อผ้าที่มาใส่ เขาเลือกบทที่มาเล่น เหมือนในกองละคร ทุกคนรู้ว่าใครเป็นใคร แต่พอเข้าไปในละครปุ๊บ คนนี้เป็นตัวร้าย คนนี้มาวางยาพิษคนอื่น คนนี้มันชั่วเหลือเกิน คนนี้มันไม่ดีเหลือเกิน แล้วเขาโกรธกันจริงไหมคะ
อ้าว
เนี่ยในเกมจักรวาลที่ปินเขียนนะ คือปินเขียนเรื่องนี้ว่าเราต้องมองให้เห็นว่าเนี่ยเพื่อนเรา
เออ คือ ทุกคนเขาทำมาผิดหรือเปล่า
สิ่งเดียวกับเรา
โอเค แป๊บนึงครับ
มาทำร้ายกันบ้าง มาร่วมมือกันบ้างตามบทละครที่หลง มนุษย์เนี่ยเล่นละครอยู่ แต่ประเด็นคือมันไม่รู้ว่ามันเล่นอยู่ มันเลยเล่นซะเป็นของจริงเลยนะ
อ่า เสร็จแล้วครับทุกคน
แดนสีรุ้งที่มีสีรุ้งค่ะ
เมื่อกี้นะครับผมงงนะครับอ่ะนี่นะครับ
เขาจะใช้ชีวิตอย่างรักเกียรติในจิตวิญญาณเขาจะตระหนักรู้และสำนึก
ครบสี่นะครับเดี๋ยว อี พีสองนะครับจะเป็นรูบิกห้าคูณห้านะครับ ห้าคูณห้าก็ไม่ค่อยเล่นเก่งเท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ต้องรักเกียรติ